อธิษฐานก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นวัน
อ่าอธิษฐานหันมาหันมาทางนี้อธิษฐาน ขออะไร
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
วันออกพรรษาขอให้รวยขายดีให้ภัยทิพย์ดีๆมาสั่นโอ้โห
วันออกพรรษา โอ้ไอ้แขกเอามาเนี่ยเอาอะไรเข้ามา
จะไปแล้วนี่ไปแล้วนะไปแล้วนะ
มาอาอาอาจับกับพี่นี่อาอาอา
ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อาอาจับหน่อยอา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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามา มาเราไปพร้อมกันไหม เขาดาวไหมเขาดาวไหม
ไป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 
อ้าวไปแล้วนะจะไปแล้วนะตัวนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับอ่ะ
ไป
ไปแล้ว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 ตื่นเต้นมาลูก
นี่ครับเป็นภาพภาพจิตรกรรมนะครับ
เปิดลงมาลงมาก่อนเปิดลงมาก่อน
จับไว้ก่อนตัวนั้นจับไว้ก่อน
ตอนนี้พระจันทร์กำลังขึ้นมาครับ
เออสวยมากเบิ่งไกลๆลูก
ประกอบประกอบประกอบ
พี่เอาหนี้ก่อนพี่เอา
พี่หอมปล่อย พี่หอมปล่อย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องอีสานบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ก็
ไฟวันออกพรรษา
ไปแตกไปสละ
โอ้ยพูดมันไปแล้วพุ่น
ไปแล้วไปแล้วอีลายไปเอามาไปสิประกอบให้ไปดู
ไปแล้วไปแล้วนายเอว
ฮู้ไป
ลอยไปลาดบุรีพุ่นเด้อเด้อ
ไล่เวลาบุรี
จ้าลูก
จ้าจ้าจ้า
โอ้อันโอ้ไอ้แขกเอาอันบางพูมาสลองก่อน
มีผู้ของแกมก่อน
อีลายมึงไหน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟน
ผู้ของแกมก่อน
ที่เอา เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวไปจับตัวมัน
อย่าจับอย่าจับ
อีเม็ดอีเม็ดตัวนี้เม็ด
โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คนกล้าครับ
เอาอ่ะ
สกลนครกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของ
อ่ะไปเอาของมาปล่อยมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ไปเอาอะไรมาปล่อย
ในมือออกพรรษาครับพี่น้องครับในนี้เขาเขาก็ได้ไปทางไหน
ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่เราร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาประเพณีของไทยนะครับอ่ะอ่ะเอาเอาไส้มันด้วยข้างใน เอาใส่มันนำเอามาใส่
ที่ลาเฮ็ดยังไง
ไอ้แขกเอา
อืมอย่าบแลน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 ไปทางหน้า
จุดป่ะนี่ บ้านได้จุดป่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นอันนั้น
ป่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เราไปไว้เกาะกลางเลย ไปจุดตรงนู้นเลย
เกาะกลาง
มามามาที่คินให้
นี่ครับภูไทดำเอเวนเจอร์ครับไอ้
พูดให้ดำ
เอามาครับซอยกันครับโอ้สวัสดีครับ
ไส้
โอ
สวัสดีทีม้งานบ้านนา
ยหายทุกข์หายโศกโรคภัยไข้เจ็บหาย
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้กำกับก็อยู่ออกพรรษาด้วยครับ
ร่ำรวยเงินทอง
ครับออกพรรษาที่โคกหนองนาครับสวัสดีครับ
สาธุสาธ
ผู้กำกับ
ุ
อ่านเอามาให้ลุงปล่อยสักอันหน่อยอ่ะ
เป็นกำลังใจให้ท่านผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่อง
ปล่อยสิ่งปล่อยสิ่งที่บดีออกไป
อ่ะคุณนายนุ
เราจะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เมื่อนี้ก็ไปบึงคงลงไปเบิ้ง
ขอให้
มื่อนี้พี่น้องเพิ่นกะจัดงานอยู่ทาง
มีนักราชนี่นักราช
บึงกาฬหนองคายนะครับ บังไฟพญานาค
กิจกรรมโอ้กิจกรรม
ไปได้เลย
จูบมือยัง
น้อยๆครับสั่งสีสันพี่น้องที่เอาดีใจ
จูบมือ
ดันมือได้ยัง
ดะ
โค้งสองอันบอกอู้โค้งสองอัน
โอ้ผมผมเข้าไปเป็นคู่กันอะไรลานแล้วคุณน่ะ
ไปแล้วคุณคู่กันอาลาดอาลาดแล้วคุณ
ไปแล้ว
ไป ปล่อยไปเมื่อกี้
โอ้ยัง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 
ให้มันตึงก่อนให้มันตึง
ครับ
ตอนนี้ครับพระจันทร์มันเพ็ญขึ้นอย่างสวยงามครับ
นะครับพระจันทร์กำลังสวยงาม้
โอ คุณคุณนายให้มันตึงก่อน
บรรยากาศ
เอาไปปล่อยคู่กันหน่อย
กิจกรรม
สองหนุ่มสาวน่ะ
ร่วมกันของทีมงานของ
สองหนุ่มสาวไปปล่อยนำกันให้
โอ้มันยังไม่ได้ เดี๋ยวจะ
ให้คุณลุงปล่อยอันนึง
อ่า
เอาหนึ่ง
เอา
ให้คุณลุงอันหนึงให้ท่านผู้กำกับอันหนึง
เอาเอาให้ให้ท่านลุงหน่อยเร็ว
อ่า ให้
มาเอาไปปล่อยกับคุณลุงอันหนึงให้
อ่าให้คุณลุงปล่อย ให้คุณลุงปล่อยมา
ไปอะไรนายยังไม่
เฮ้ย
อ่าอย่า
ขึ้นเลย
อ่า
เพิ่งไปให้มันตึงก่อน
ขึ้นไป
นี่ท่านภูมิกับอาคม
ไหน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 
อันนี้ครับ อันนี้ อันนั้นไม่แข่งครับ
เอาด้วยจับก่อนจับก่อน
ๆครับ
ไปแข่งกันไปปล่อยนะผู้สาวคุณแล้วเนาะ
เออผู้เด็กผู้สาวอะ
อ่าไป
นี่ครับบรรยากาศ นี
ให้ให้มันเหมือน่จะดึงขึ้นปล่อย
อบอุ่นครับ อบอุ่นครับ
ปล่อยโคมไฟวันออกพรรษาน้องหน้าบ่าวนิพนธ์ครับตะการเนาะเหมือนนี้เนาะ
ยังยังหลายยังยัง
ครับผมครับปล่อย
อ่ะ
หลายโอ้ไม่เนาะ
โคมครับครับครับ
เอลไปปล่อยกับลุงเร็ว
มาแล้วนะนี่เอามาจับกันลุงจับไกลๆนะไม่ใช่จับไกลๆมันร้อนหรอก
เอาปล่อย เอาได้แล้วน่ะ
อ่าหนึ่งสองอธิษฐานก่อน
โอเคอธิษฐานอธิษฐานเอา
อธิษฐานเร็ว
เออหนึ่งสอง
อธิษฐานเร็ว อธิษฐานหรือยัง
อธิษฐานยัง
อ่า
ไป
อ่าหนึ่ง สองสา
ไป้
มปล่อยได้แล ว โอ้
โอ้
เอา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 
เอาต่อต่อกันเลยดิ
ดีใจครับดีใจ
โอ้โห มันต้องต่อต่อกันน่ะ
อ่า
เป็นไงเป็นยังไง
ครับไปแล้วครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงดีใจไหม
เออ
เป็นยังไงดีใจวะ
ไปแล้วโคมเขา
เดี๋ยว
โอ้อีกสองอันแรกไปทางไหนเลยฮะเบิดไฟแล้ววะ
ไกลเลยไปไกลเลย
รับแล้วมั้ง
เบิดไฟแล้วมั้ง
เออโอ้อันนี้ก็สวยนี่สองอันนี้
โอ
นี้
นะครับไปแล้วปล่อยโคมอยู่โคมหน้าครับ
่ครับอืม
ครับ ขอบคุณบาเอ
ฮะ
ใช่ให้
โอ้ยปามไปบ่ได้รูปไปไกลแบบมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้ว นะของคุณอาบาวเอก็ภาวนาออกกับคุณอาก็ได้
สิบห้าค่ำ
เอาพาอวยพรภาวนาภาวนาออกพรรษาหน่อยครับอา
เดือนสิบเอ็ด แม่วันเพ็ญเดือนสิบสองไหมล่ะ
ก็ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดี
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ ที่หน้องค่ายที่บึงกาฬก็มีบั้งไฟพญานาคครับที่นครพนมก็มีหลายเรือไฟ
ในชีวิต ใน ดวงจิตดวงใจขอให้ไปกับโคมไฟนี้ และต่อไปขอให้เบาเอ และผมเองชยันมันม่วงนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ
และทุกท่านทุกคนที่ดูคลิปด้วย
และทุกท่านทุกคน ที่ดูคลิปนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
อ๋อ
มันจะไหม้โคมก่อนไหมครับเนี่ย เอาตึงๆตรงๆครับ เออ
สีแดงเนี่ยให้มันตึงก่อนครับ
อันนั้น
ตึงเยอะๆมันจะได้
น้องน้องพี่เอาครับตื่นเต้นครับพอดีเพิ่งจะคึกคักมีกิจกรรม
ขึ้นสูง ยังบ่ตึง ให้มันสุดก่อนครับ
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็คือสิได้มีโอกาสไปวัดไปวานะครับเนาะ
ไปแล้วผู้กำอลูดอลูดไปอีกแล้ว
ตอนนี้เพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้ชุมนุมปานใดเราก็จัดกิจกรรมเล็กๆอยู่
โคกน้องหน้าโล่งๆครับ
สวนของเราเนาะ ครับ
ไม่นี่เป็นวันหยุด
มันเชื่อ
ไปแช็คไหนไฟแช็คใครเอาไปอะ
มา
ไปอะ
ปิน อ่าได้แล้ว
ไป
ไปแล้วอีกอันหนึงเลยไปอีกแล้วโคมไฟครับ
ตื่นเต้นปะ
เห็นไหมของพ่อแขกทีนี้ของพ่อแขกเด้อ
นี่ผู้กรรมมีบางอีกแน่มันน่ามีท่านผู้กำกับครับ
ปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปปีนี้
ไปไปไปลุกไป
ผู้กำกับครับ
ไปเอิ้นแม่มาปล่อยเอิ้นแม่มาปล่อย
เออมาพอ
ไปยันครับ
ปล่อยโฟม
อาช เหลืออีกอันหนึ่งนี่น้องที่อากับแม่
สิ่งอะไรไม่ดีก็ขอออกไปโรคภัยไข้เจ็บขอให้มา
นี่ปล่อยกับอายันละปูยันละมาปล่อยพร้อมกันสามอันเลย
เงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยจะได้เข้ามา
อ่าจะเอาเดี๋ยวจะปูดติดให้มาติดให้มา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้มา
เอกเข้ากันย้อน
เดี๋ยวที่เอามาเนี่ยปูดจะติดให้มา
สาธุคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษา
เริ่มบวมขึ้นแล้วครับต้องเป็นกะหาเดือนแล้วตอนนี้
เดี๋ยวปูติดให้ก่อน
ไม่ได้ไปไหนครับ
รักษาเนี่ย
ติดให้ก่อน
เพราะว่า
เออ
ไปกับเมื่อย
โอ้ดึกอยู่
เมื่อยไปไกลๆนะดูแล
มาลงน้ำซะบ่
บึ้ม
มาลงน้ำก่อนแล้ว
บึ้ม
ลงน้ำลงน้ำ
ตัดเต็มดวง
บ่ได้บึ้มซ้ำ
เดินทางเมื่อไหร่กัน
พากัน
ลุยครับดี
สาธุสาธุ ปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปนะครับวันนี้โคมนี้จงจงไป
พ่อแขกทำไมบอก พ่อแขก
คุณได้ดำ
ไหน
ทำไม
แอดเวนเจอร์
ก็ไป
ไม่บอกว่า
ครับปล่อยโคมไฟอีกแล้วครับ
ครับ
พ่อแขก
โอ
พ่อแขกทำไมไม่บอกว่า
้
ขอให้ถูกลอตเตอรี่
ขอให้ถูก
โอ้ โอ้
อ่า
ลอตเตอรี่เลยเหรอ
ลอตเตอรี่ให้พ่อถูกดิลูก
รางวัลที่เท่าไหร่รางวัล
โอ้ยเป็นไรลูก
เออพ่อแขก
ที่เท่าไหร่
เอ้ย
พ่อพ่อแขกเอารางวัลที่สองให้พ่อได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
อ่ะเลขท้ายสองตัวให้มันถูกก็ได้โอเคแล้ว
ไปเลย
นี่ครับเป็นบรรยากาศอบอุ่นครับ
นี่แหละ
ไปเลย
อันที่ปล่อยก็คือปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเราจะเอาสิ่งใหม่
ใช่
ๆ เข้ามาให้สิ่งดีๆนะครับ
ทีมงาน ทีมงาน YouTube Land น้ำดื่มจงเจริญไพทิพย์จงเจริญ
น้ำดื่มพีแอ
อุ้ย
น้ำดื่มสองแผ่นดินจงเจริญ
ล
อุ้ยพ่อมันวังนั่นดิ
ร้อยบุลูก
อยาก
อ้าวอ้าวกำลังจะขึ้นแล้ว
อยาก
ให้มันตึงๆก่อนครับ
เดี๋ยวผมสีสลองให้
เอ๊ะเฮ้ย
โอ้สีดึกไปทางคุณดอก
อ้าว
เอ๊ะไป โอ้ยนกกระทาเอ๊ะ
นกกระทาอีกโอ้ยสมถะอย่าโยนทำไมมันตื่น
พอละพอละ
เอาละครับ สิ่งไม่ดีจงออกไปนะครับ นี่คือ
มาทีเอามา
เอาเดี๋ยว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 
เราจะปลดปล่อยทุกสิ่ง
ก็
มามาแล้วมาแล้ว
ทุกอย่างออกไปในปีนี้
พร้อมกันเราพร้อมกันไหมทั้งหลัง
มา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 พี่แขกพี่แขกทาทา
one
อ่าพร้อมกันพร้อมกันพร้อม
ทาเข้ากันเข้ากัน
งูไหมแข่งงูไหม
กันพร้อม
อ่ามา
เองโน่นน่ะนั่นสิมันนกกระทาตายแล้ว
บ้าโอ้
ตายแล้ววะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อมาให้ไหมวะสัน
เอาเอาจับจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาเอาของลูกนี่มาเอานี่
เอามาจับมาจับ
ตายแล้ว
ไปเลยนี่ผมจะไปเลย
มาเอามาปล่อยมันกัน
ไปแล้วเนี่ย
ไปไปปล่อยนะแม่เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมา มาเร็ว
แม่กับลูกอ่ะ
เอาอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
ขาหรือยัง
ให้อีหล่า
เอาจุดให้
สิ่งไม่ดีให้ไปกับ
จุดให้
อ่
โคมไฟ
สิ่งไม่ดีให้ไป
าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง
จงลอยไป
ขอให้น้องเอลทีสุขภาพแข็งแรงแล้วร่ำรวยๆ
หนึ่ง สอง สาม
ไปไป
วู้เอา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 
ขอให้รวยมาท่าน
ไปน้ำกันวะนี่
ไปติดด้วยกันเลย
สองอันนี่สวยเลย
มาขอปล่อยหน่อย
เอาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
มือหนึ่งเห็ดโคมใหญ่กันเลยตัว
เนาะ
เก็บตกอ่ะ
มืออื่นเขาเฮ็ดอัน
อ่ะขอบคุณ
กฐินมืออื่นน่ะ
ช่างภาพนะครับ
บิน
นี่ทีมงานของเราก็เก็บภาพบรรยากาศ
บิน
ไปทริปนี้จริงๆว่าหรือว่ามันจะไปอันนี้ ใช่ มัน
เอ้าไปแล้วไปแล้วไปแล
ไป้น้ำกันแล้วค่ะ
วนี่โคมเฮา
ของสุบไซขอให้ไปทางพุ่นละ
มาจะถ่ายให้มา
พ่อจ๋า
ไปให้อุดรบ่
มันไปน้ำกันแล้ว
จ้าจ้า
มา
มึงไปต้องกันมาลูก
มาไม่ต้องหยุดนะ
จ้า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 
ไปเลย
พระจันทร์เท่ากับสวยมากครับพระจันทร์เต็มดวง
ผู้ดอนอยู่ทางไหนครับ
ข้างข้างหลังหมดแล้วอุดร
คุณล่ะทางทางโคมไปคุณล่ะบ่
เดี๋ยว เออพี่แล้วต้องคุ้มไปแรกเลย
คุณล่ะไปไปทาง
อ๋อบางเอทีมงานบ้านหน้ากันปล่อยป่ะเนี่ย
สิให้ไป สิให้ไปทางพระจันทร์เด้อ
ต้องพระจันทร์บอกโอ้ยพระจันทร์
เบิ่งเสียที่ทานไป
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับมือออกพรรษามื้อนี้โอ้พระจันทร์กำลังขึ้น
ล้มไปทางนี้แต่ว่าสีเหนือเหนือธรรมศาสตร์
เอาเบิ่งกันนะ
สิเป็นไปบ่
บางเอปล่อยโคมไฟอยู่นี่ทำไมที่แลน
น้าเอล่ะจะท้องเออไม่ใช่
เออไปทางพุ่นเด้อพูนพูนไปหา
ขอให้
โคมหน่อยครับโคมหน่อย
พระจันทร์ดวงเด่น
เอาหนึ่ง
ปล่อยไปนิดเดียวก็เบิดเชื้อเพลิงเบิดไฟแล้ว
ไปหาพระจันทร์ดวงสวยงามพุ่น
สองอุปจันทร์กำลังมาครับ
โอ้อยู่ในบ้านก็จุดพลุกัน
จันทร์กำลังมาครับ
ไปเด้อลมพัด
ก็คึกคักครับของพรรษาบ้าน
ไปทางพุ่น
ของ
เฮา
มันตึงๆหลายๆจะขึ้นเร็ว
พระจันทร์ นี้ทางนั้นเงาบาง
ถึงมือ
ปกติก็สิมีงานมีมหรสพมี
หรือเปล่า เอาปล่อยเลยครับ
นี่เบิ่งบ่เอสิส่งให้ไปทางพุ่นเด้อ
งานมี อหย่างม่วนซื่นครับ แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์โควิดจ้ะ
ยังไม่ตึงยังไม่ตึง
สถานการณ์ โควิดการแพร่ระบาดต่างๆแล้วก็มาตรการป้องกัน
ไปไปทางพังโคนไปทางสว่างคนเลย
ต่างๆครับก็เลยเฮ็ดให้
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็บ่คึกคักคือทุกปี
ไปทางนครพนมนาวงนาวาก็ไปโลด
ไปบอเอทีมงานมาด้วย
ฮ่าฮ่า
ไป
ไปแล้วโคมเฮา
ฮ่า ฮ่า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 
ออกพรรษาบ้านเฮาครับ
โชคดี
บ้านคนบางกะโพก
เออ
แม่เอ
ต่างพาน้องที่เอาเฮ็ดกิจกรรม
แม่เอว่างลงนั่นดิ
ม่วนๆ
เอามันก็ไปทางพุ่นดีๆนี่น่ะอ่ะ
ที่เอาตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ
อืม
มันจะไปทางหน้าวาคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทางนครพนมบ่ทางนครพนมบ่ทางพุ่นอ่ะ
แม่นคือเอียงมาทางที่อุดรมาที่นี่
ไปหรอกง้อขึ้นอุดรไปละ
โง่ขึ้นอุดรธานีคือเก่า
เอียงมาทางอุดรแล้ว
ไปแล้ว
มันก็ไปตามร่มละ
ไปแล้วไป
โอ้
อู้ไว้เร็ว
ไปแล้วครับ
พี่แขก
พ่อ
อู้
เปิดงานไหมไอ้แขกไอ้แขก
พ่อ
ฮะ
ต้องไปโรงเรียนนั่นนี่เดี๋ยวบอก
ไปเฮา ไปไปตั้งอยู่กลางหุ่นเฮา
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไปเอาไปเกาะกลางเลยสุภาชัย
ไปไอ้แขกไป
นี่เราจะจุดพลุกัน
อยากเล่นอันนี้
เขาจุดหมองไหนอะ
อย่าไปจับเอว
นู้น ตรงเกาะกลางเราอะ
นี่เขาจุดหมองไหนอะอี
ไหน
อุ้ยแม่เอของแม่ลอยพิมพ์พ่อหาพ่อแขกแล้วกับพ่อแล้ว
เออ มันมีใส่อยู่เนี่ย
อุ้ย
ใส่สูงเหมือนกันเนาะ
ได้ใส่
พ่อ
นี่อ๋อนี่ไงลูกศรเนี่ยนี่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 
นี่นี่
อืม
อืมไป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 
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนแกะใส่ก่อน
พ่อ
จ๋าจ๋าจ๋าลูก
พ่อบางนั่นดิมันบินไปหาพ่อแขกกับ
อ่ะไป
บอโอเค
พ่อแล้ว
ไปเกาะกลางไปอ่ะ
โอเคโอ้ตื่นเต้นครับน้องเปียว
เดี๋ยวพ่อแกะแกะก่อนนะลูกเด้อ
ไปอ่ะ
น้องเปียว
นี่ไง
มา
ตื่นเต้นแห้ง
เจอแล้ว
ไปพี่น้องครับก็เป็นบรรยากาศอีก
ไหม ไม่ไส้มันแหละโอเค
ถือว่าเป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาอีกเที่ยหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่ง
เป็นระเบิดลูก
กะย้อนไปประมาณสี่ห้าปีหลังนี่ก็เริ่มจางหายไปแล้วครับ ประเพณีนี้นะครับหาลางหม่องลางบ่อนเพิ่นก็อนุรักษ์สืบสานกันไว้เฮ็ดโคมไฟพู้นแหล้วเนาะอ่ะเนาะเฮ็ดโคมไฟกัน ตุ้มโฮมกันพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่จักตอกเฮ็ดปราสาทผึ้งปราสาทเทียนพู้นเดะ
แม่นแม่น
แต่เก่าแต่ก่อนซุมื้อนี้ลูกหลานเพิ่นก็เริ่มร่อยหรอไปแล้วพู้นนะแขกไปกลาง
อาจารย์หนีก็ได้นะ
หุย
ตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
นี่นี่อ่ะเปิดงานหน่อยอ่ะเปิดงานหน่อยพู้นดึกลงไปพู้น
ตกใจ
<coughs> บ้าดวงจันทร์งามหลายไอ้แขกมาแม่
เย้ ไหนอ่ะ
อันนี้ก็ขอ
นี่เอามองนี่นะตั้งมองนี่เฮ้ยแฮก
อธิษฐานนะครับ ขอ
นี่อะไรเนี่ยมองนี่มองนี่
อธิษฐานว่ายังไงอา
เอา
อธิษฐานให้เฉลิมฉลองเนาะ
เออขอให้
ในวันออกพรรษานะครับ
อย่างทุกคนเป็นมงคล
ขอให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง
ทำอะไรก็เป็นมงคล
ขอให้พุทธศาสนายังคงอยู่กับประเทศชาติเรา
ตลอดห้าพันปี
อีก ตลอดห้าพันปีร้อยปีหมื่นปีแสนปีชั่วลูกชั่วหลาน
เอามองนี่เลยบอกแขก
เอาเลย
เอาชุดได้ป่ะทีนี่
ตั้งดีๆนะอ่ะ
เอาแล้วบอกไป
เอ้ยถอยไกลๆหน่อยอ่ะวู้วู้วู้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ.